สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มายนะคะ ธนวันต่อช่อฟ้า คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะกับรายการไทยยังงง วันนี้นะคะ จะมาเสนอกับคำไทยแปลกๆ ที่ทุกคนอาจจะรู้ที่มาหรือไม่รู้ที่มาก็ได้ ซึ่งในคลิปนี้จะเสนอคำว่า วิญญูชน มีเพื่อนๆคนไหนเคยได้ยินหรือว่าคุ้นหูบ้างไหมคะ หรือว่ามันจะเหมือนกับ วิญญาณที่ ประสบอุบัติเหตุรถชนนะคะ หรือว่ามันเหมือนกับคำว่า วีรชน <coughs> นี่ยังไม่มีใครขัดหนูเลยเหรอเนี่ย ไปก็ได้ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มในโหมดที่จริงจังกันบ้างดีกว่าเนาะคำว่าวิญญูชนนะคะ ประกอบมาจากคำว่าวิญญูกับคำว่าชนค่ะคำว่าวิญญูเนี่ยมาจากภาษาบาลี ซึ่งมีความหมายว่าผู้ฉลาดและผู้รู้แจ้งค่ะ ส่วนคำว่าชน จะมีความหมายว่าบุคคล เมื่อรวมกันเป็นคำว่าวิญญูชน จะมีความหมายว่าบุคคลผู้รู้แจ้ง และบุคคลผู้มีปัญญา รู้สำนึกผิดชอบชั่วดีค่ะ จึงมีคำกล่าวที่ว่าเพราะเรื่องเช่นนี้วิญญูชนควรรู้ค่ะ หมายถึงการกระทำการใดๆ ที่ควรที่จะรู้ถูกรู้ผิด รู้ว่าอะไรควรไม่ควร จะอ้างว่าไม่รู้ในสิ่งที่ทำนั้นผิดไม่ได้ เพราะเรื่องเช่นนี้วิญญูชนควรรู้ค่ะ ถ้าอยากรู้ลึกรู้จริง ก็เชิญมาเรียนที่คณะเราสิคะ